การขายอาหารออนไลน์เนี่ยขายได้จริง หลังจากที่เราขายออนไลน์แล้วเนี่ยจะบอกว่า ยอดขายเนี่ยไม่ได้ต่างกันกับที่เราขายหน้าร้านเลย คุณลองคิดดูครับ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เอาธุรกิจของคุณยกมาอยู่บนออนไลน์ คุณจะเสียเม็ดเงินมหาศาลมากมายแค่ไหน สวัสดีครับผมกันนะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอาหารอยู่ครับ ธุรกิจของผมเนี่ยโดยปกติคือเรามีหน้าร้านขายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอในช่วงหลังเนี่ยมันมีเทรนด์ของ Delivery ที่มันเกิดขึ้นมา เราก็รู้สึกสนใจแล้วก็อยากจะลองดู แต่ว่าที่บ้านเขาก็ค้านกับเราไว้ก่อนว่าแบบเฮ้ยเราขายหน้าร้านก็ดีอยู่แล้ว เราไปทำ Delivery ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า เราก็เลยต้องพักเบรกมันไว้ก่อน หลังจากที่ผมเริ่มศึกษาธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ เขาก็บอกว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันต้องควบคู่กับการโปรโมท มีวันหนึงนะฮะผมเล่น Facebook อยู่ แล้วก็บังเอิญไปเจอโฆษณาของ PK Ad เราก็เลยลองทักเข้าไปคุย หลังจากที่ได้คุยกับ PK Ad เขาก็แนะนำวิธีแนะนำเทคนิคต่างๆ ที่จะทำให้เพิ่มยอดขายให้กับผมหลังจากที่ใช้บริการกับทาง PK Ad แล้วทำให้ยอดขายทางออนไลน์ของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะก็เหมือนกับว่าผมได้ รายได้เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่ง การขายอาหารออนไลน์เนี่ยขายได้จริง เพราะว่าหลังจากที่เราขายออนไลน์แล้วเนี่ยจะบอกว่า ยอดขายเนี่ยไม่ได้ต่างกันกับที่เราขายหน้าร้านเลย ผมจำได้เลยฮะครั้งแรกก็คือว่าหลังจากที่ยิงไปเนี่ยจากที่ร้านของผมอยู่รามอินทราเนี่ยลูกค้าคนแรกที่มาจากออนไลน์คือเขามาจากสาทรผมรู้สึกประสบความสำเร็จตรงที่ฐานลูกค้าของผมเนี่ยมันกว้างขึ้น หลังจากที่ผมได้ยิง ad ไป และนี่ก็คือเป็นความประทับใจที่ผมประทับใจกับ PK Ad มาก เพราะว่าเรารู้สึกว่า PK Ad เนี่ยเขามองว่าธุรกิจของเรามันคือธุรกิจของเขา นี่คือความใส่ใจที่เขาให้กับเรามา ก็สุดท้ายอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าโซเชียลมีอิทธิพล ต่อชีวิตเรามากนะฮะไม่มีของอะไรที่ขายไม่ได้บนโลกออนไลน์ แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีตัวช่วยที่ดีนะครับผมแนะนำ PK Ad ที่เขาจะแนะนำวิธีเทคนิคการขายต่างๆ ที่จะเพิ่มยอดขายให้กับคุณ คุณลองคิดดูครับ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เอาธุรกิจของคุณยกมาอยู่บนออนไลน์ คุณจะเสียเม็ดเงินมหาศาลมากมายแค่ไหน ลองดูนะครับ